ปกิณกะธรรมของท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตตเถระ นับแต่ท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตตเถระพำนักอยู่วัดป่าบ้านหนองผือติดต่อกันมาห้าพรรษานั้น คือระหว่างปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ถึงพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ได้มีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นกับชาวบ้านหนองผือหลายเหตุการณ์ ด้วยเมตตาธรรมของท่านพระอาจารย์มั่น ท่านได้อนุเคราะห์อบรมสั่งสอนและปลูกฝังในหลักปฏิบัติที่ถูกต้องตามหลักพุทธศาสนาให้แก่ชาวบ้านหนองผือและศรัทธาญาติโยม รวมทั้งฆราวาสจากที่อื่นๆ ซึ่งล้วนเป็นคติธรรมสอนใจแก่บุคคลที่เกิดภายหลัง เรื่องราวที่นำมาเล่านี้ได้หยิบยกมาจากคนเฒ่าคนแก่ที่เคยใกล้ชิดอุปถากท่านพระอาจารย์มั่น และนำมาจากท่านที่เคยประสบเหตุการณ์และเล่าเรื่องสืบต่อกันมาบ้าง เหตุการณ์ที่นำมาเล่านั้นอาจไม่เรียงตามลำดับ แต่จะเล่าตามที่เคยได้ยินได้ฟังเป็นเรื่องๆไป เรื่องต้อนรับเจ้าคุณพระราชาคณะ มีท่านเจ้าคุณพระราชาคณะชั้นผู้ใหญ่รูปหนึ่ง ซึ่งมีตำแหน่งระดับรองเจ้าคณะมณฑล เคยเป็นลูกศิษย์ของท่าน พำนักอยู่วัดที่กรุงเทพมหานคร อยากจะเข้ากราบนมัสการท่านพระอาจารย์มั่น ที่วัดป่าบ้านหนองผือ ข่าวคราวนี้รู้สึกว่าเป็นงานที่ใหญ่โตมโหฬารยิ่ง ระดับคณะสงฆ์ของจังหวัดสกลนครเลยทีเดียว และเป็นงานที่มียศมีเกียรติมากของข้าราชการ ตลอดทั้งชาวบ้านหนองผือและหมู่บ้านใกล้เคียงในสมัยนั้น ต่างก็จะได้ต้อนรับพระราชาคณะระดับสูงสักครั้งหนึ่ง เพราะนานๆทีจึงจะมีงานต้อนรับพระราชาคณะชั้นสูงที่มาจากกรุงเทพมหานคร เข้ามาเยี่ยมเยียนชาวบ้านนอกคอกนาอย่างพวกเขา ดังนั้นพวกเขาจึงมีความปลื้มปิติใจอย่างมาก ในที่สุดข่าวทางอำเภอพนานิคมสั่งมาให้คณะสงฆ์ในเขตตำบลนาใน พร้อมทั้งข้าราชการครู ให้ตระเตรียมจัดการต้อนรับท่านอย่างเป็นทางการ จากนั้นชาวบ้านหนองผือและหมู่บ้านใกล้เคียง จึงได้จัดเตรียมขบวนต้อนรับอย่างสมเกียรติ มีประชาชนคนเฒ่าคนแก่และหนุ่มสาว ตลอดทั้งพวกเด็กๆก็ไปด้วย โดยไปรอต้อนรับกันที่ทางเข้าณบ้านห้วยบุญ เป็นระยะทางประมาณ สี่ กิโลเมตร เพราะท่านเจ้าคุณพระราชาคณะนั้นจะนั่งเกวียนเทียมวัวจากตัวอำเภอพนานิคมมาตามทางเกวียน เลาะเลียบเขาและอ้อมเขาลงมาที่บ้านห้วยบุญ ซึ่งเป็นจุดต้อนรับของประชาชนชาวตำบลนาใน ไม่นานคณะของท่านเจ้าคุณก็มาถึง และได้เปลี่ยนจากนั่งเกวียนมาขึ้นแคร่หาม ซึ่งชาวบ้านหนองผือจัดเตรียมตกแต่งไว้รอท่าเรียบร้อยแล้ว เมื่อท่านขึ้นแคร่หามเรียบร้อย ก็พากันหามออกมาหน้าขบวน โดยมีประชาชนที่ไปต้อนรับแห่ขบวนตามหลัง มีฆ้องตีแห่ไปด้วยอันเป็นประเพณี สนุกสนานตามประสาชาวบ้านมาเรื่อยๆ ตามทางเกวียน จนเข้ามาถึงหมู่บ้านหนองผือ ผ่านบ้านเลยทุ่งนา มุ่งสู่วัดป่าบ้านหนองผือ อันเป็นจุดหมายปลายทางของการเดินทาง สำหรับภายในวัดป่าบ้านหนองผือ พระภิกษุสามเณรทุกรูปได้ลงมาเตรียมรอต้อนรับท่านที่ศาลาทั้งหมด ท่านพระอาจารย์มั่นก็อยู่บนศาลาเช่นกัน ในขณะนั้นพวกขบวนแห่ก็เคลื่อนใกล้เข้ามาทุกที มาถึงประตูทางเข้าวัด เคลื่อนมาเรื่อยๆ ในที่สุดขบวนแห่ก็เคลื่อนมาถึงบริเวณศาลาที่เตรียมต้อนรับ และยังคิดจะแห่หามเวียนรอบศาลาสามรอบตามประเพณี ทันใดนั้นเสียงของท่านพระอาจารย์มั่นก็ดังขึ้น เล็ดลอดออกมาจากภายในศาลา เสียงของท่านดังมาก ชัดเจนเป็นสำเนียงภาษาท้องถิ่นอีสานขนานแท้ว่า เอาบุญยังฮื้อพอออก พอออกเอาบุญยัง บุญเดือนสามกับบ่แมน เดือนหกกับบ่แมน เอาบุญยังละพอออก หมายความว่า ทำบุญอะไรหรือโยม โยมทำบุญอะไร ทำบุญเดือนสามก็ไม่ใช่ บุญเดือนหกก็ไม่ใช่ ท่านพูดเน้นและย้ำอยู่อย่างนั้น จนทำให้พวกขบวนหามแห่ พวกตีฆ้องตีกลองแปลกใจและตกใจกลัวเสียงของท่านมาก และพากันหลบหน้าหลบตา หายลับไปกับฝูงชน ส่วนพวกที่กำลังหามพระราชาคณะรูปนั้น ก็กลัวท่านเหมือนกัน แต่จะทำอย่างไรได้ จึงต้องจำใจหามท่านเข้าไปจนถึงระเบียงศาลา โดยหามเอาขอบของแคร่เข้าไปชิดกับระเบียงศาลา แล้วท่านเจ้าคุณก็ลุกขึ้นยืน ก้าวเท้าเหยียบขอบระเบียงศาลา เดินเข้าไปภายใน ยืนลดผ้าห่มจีวรเฉวียงบ่าให้เรียบร้อยสักครู่ จึงเดินเข้าไปยังอาสน์สงฆ์ แล้วกราบนมัสการพระประธาน เสร็จแล้วจึงนั่งบนอาสนะที่เตรียมไว้ ฝ่ายญาติโยมที่แห่หามท่านมา เห็นว่าหมดธุระแล้ว จึงเก็บสัมภาระแคร่หามและเครื่องของต่างๆ ไปไว้ที่เดิม ในขณะที่ผู้คนกำลังวุ่นวายกันอยู่นั้น ท่านพระอาจารย์มั่น ท่านก็ยังพูดซ้ำแล้วซ้ำเล่า คล้ายๆจะให้รู้ว่า งานขบวนหามขบวนแห่พระในครั้งนี้มีความผิด ท่านจึงพูดเสียงดังผิดปกติ จากนั้นท่านก็ไม่พูดอะไรอีก ท่านได้เข้าไปต้อนรับ พูดจาปราศัยกับท่านเจ้าคุณ ถึงตอนกลางคืนวันนั้น ท่านก็ได้ประชุมพระเณร เข้าใจว่าคงจะได้ฟังเทศน์กันหนักเหมือนกัน ญาติโยมบ้านหนองผือบางคนสมัยนั้น มักไปแอบฟังเทศน์ท่านที่ใต้ถุนศาลา ขณะที่ท่านพระอาจารย์มั่นกำลังเทศน์อบรมพระเณร ในตอนกลางคืนอยู่เสมอๆ ประมาณ สี่ถึงห้า คน คืนนี้ก็เป็นนักแอบฟังเหมือนเช่นเคย แต่คราวนี้ไปกันหลายคน เพราะมีเหตุให้สนใจหลายอย่าง มีท่านเจ้าคณะรูปนั้นมาแบบมีเกียรตินิดหนึ่ง และมาเพื่อฟังเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในตอนกลางวันหนึ่ง มาถึงแล้วก็เข้าไปแอบอยู่ใต้ถุนศาลานั่นเอง ขณะนั้นท่านพระอาจารย์มั่นกำลังเทศพระเณรอยู่ ตอนแรกท่านพระอาจารย์มั่นคงจะยังไม่รู้ว่ามีญาติโยมมาแอบฟัง บังเอิญมีโยมคนหนึ่งวางกระป๋องยาสูบไว้ในที่มืด ฟังเพลินมือคว้าไปสะดุดกระป๋องยาสูบเข้า ทำให้เกิดเสียงดังขึ้น ท่านจึงพูดว่า พอออกมาเนอะ หมายความว่าโยมก็มาฟังด้วย การแอบฟังของญาติโยมในคืนนั้นก็ทำให้รู้เรื่องราวหลายอย่าง ส่วนมากเป็นเรื่องการประพฤติปฏิบัติพระวินัยของพระภิกษุสามเณร ตลอดทั้งกิริยามารยาทอย่างอื่นที่ยังไม่เหมาะสมกับสมณสารูป และอีกเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับการรวมคณะสงฆ์ทั้งสองเป็นคณะเดียว อาจเนื่องมาจากท่านเจ้าคณะรองภาครูปนั้นมาปรึกษาขอความเห็น จากท่านพระอาจารย์มั่นก็เป็นได้ และท่านก็ได้เทศอบรมพระเณรในคืนนั้นเป็นพิเศษจนดึก ล้วนแต่เป็นเรื่องราวที่เข้มข้นทั้งนั้น เทศถึงความผิดของพระเณรแล้วก็โยงมาถึงความผิดของโยม เพราะไม่มีใครสอนเขาให้เข้าใจ พวกเขาเลยไม่รู้ว่าอะไรผิดอะไรถูก ที่ผิดก็เลยพากันผิดมาเรื่อยๆ จนบางเรื่องก็แก้ไขไม่ได้ ติดเป็นประเพณีนิยมสืบกันมาก็มี แต่เหตุการณ์ครั้งนี้ไม่ได้หยุดอยู่เพียงแค่นั้น ท่านได้เริ่มจุดที่จะสอนญาติโยมชาวบ้านหนองผือต่อไป ตอนเช้าท่านพระอาจารย์มั่นพร้อมทั้งพระเณรทุกรูปเข้าไปบิณฑบาตภายในหมู่บ้านหนองผือ ตามปกติชาวบ้านจะรอใส่บาตรเป็นกลุ่ม กลุ่มละ สามสิบถึงสี่สิบ คน มีทั้งหมดสามกลุ่ม พอพระเณรมาถึงละแวกบ้านจะมีโยมประจำคนหนึ่ง ซึ่งมีบ้านอยู่ต้นทาง ก็จะตีเกราะเคาะไม้เป็นสัญญาณเตือนก่อน จากนั้นพระเณรก็เดินเป็นแถวตามลำดับพรรษาเข้าไปยังหมู่บ้าน ฝ่ายญาติโยมที่จะใส่บาตรจะยืนเรียงแถวยาวไปตามถนนเป็นกลุ่มๆไป วันนี้ก็เช่นกัน พระเจ้าพระสงฆ์ก็ไปรับบิณฑบาตเหมือนเช่นเคย มีท่านพระอาจารย์มั่นเป็นองค์นำหน้า พอไปถึงกลุ่มแรก ท่านพระอาจารย์มั่นก็พูดขึ้นเสียงดังชัดเจน แต่เป็นประโยคใหม่ แปลกกว่าคำพูดเมื่อวานนี้ เป็นสำเนียงอีสานว่า สารแวกปลาแดกใส่ตุ่ม ปลาเก่ากับบ่ได้ ปลาใหม่กับบ่ได้ เอาบุญยังเฮ้อ พอออกแม่ออก เมื่อวานนี้สารแวกปลาแดกใส่ตุ่ม ท่านพูดอย่างนั้นไปเรื่อยๆ ภายหลังมาชาวบ้านจึงเข้าใจความหมายและเรื่องราวต่างๆที่ท่านพูดนั้น จากพระเณรภายในวัด ซึ่งได้เล่าหรืออธิบายให้ญาติโยมที่ไปจังหันที่วัดในตอนเช้าฟัง เมื่อพวกโยมเหล่านั้นกลับมาบ้าน ก็ได้บอกเล่าเรื่องเหล่านั้นให้แก่ชาวบ้านคนอื่นๆทราบอีก และเล่าต่อๆมาจนถึงทุกวันนี้ เรื่องนั้นมีความหมายว่า การที่ญาติโยมตั้งขบวนแห่พระอย่างนั้น เป็นการอันไม่สมควร ไม่ถูกต้อง ไม่เคารพสถานที่และครูบาอาจารย์ เป็นความผิดแผกแหวกแนวประเพณีของนักปฏิบัติ ผิดทั้งฝ่ายโยม ผิดทั้งฝ่ายพระ พระผู้ถูกหามไม่ป่วยไม่ชราอาพาธก็ผิดพระวินัย พระก็เป็นโทษ เป็นอาบัติ เป็นบาป เป็นกรรม ฝ่ายญาติโยมเป็นผู้ส่งเสริมความผิด ทำให้พระผิดพระวินัย ญาติโยมก็พลอยได้รับโทษไปด้วยเช่นกัน ฉะนั้นการที่ญาติโยมคิดว่าเป็นการทำเอาบุญเอากุศลในครั้งนี้นั้น ก็เลยไม่ได้อะไร บุญเก่าก็หดหาย บุญใหม่ก็ไม่ได้ เป็นการกระทำอันเปล่าประโยชน์ ภายหลังชาวบ้านจึงพากันจำใส่ใจตลอดมา และไม่กล้าทำประเพณีอย่างนี้อีกเลย จึงได้พากันเล่าต่อมาจนถึงทุกวันนี้ ถือว่าเป็นอุบายการสั่งสอนของท่านพระอาจารย์มั่นที่ชาญฉลาดยิ่ง จนชาวบ้านหนองผือได้รู้ว่าอะไรผิดอะไรถูกบ้างจนมาถึงทุกวันนี้